โรงเรียนบ้านโพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สี่ ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองหัวคู อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี
เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน
บริหารงานโดย ดรสุภาวดีปกครอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพ
จากการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนรายบุคคล และภาพรวม พบว่า ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับโรงเรียน มีค่าเฉลี่ยรวมทั้ง สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับสพฐ และต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ
และจากการรายงานการประเมินคุณภาพภายนอก พบว่าผู้เรียนยังขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดแบบมีวิจารณญาณ
กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอนามัยผู้เรียนยังมีไม่มากพอ ทำให้ผู้เรียนมีภาวะทุพพลโภชนาการ ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์
และจากการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา SWOT Analysis พบว่าจุดที่ควรพัฒนา W คือด้านประสิทธิภาพของระบบการนิเทศภายในที่เป็นรูปธรรม และการบริหารจัดการศึกษา ควรเน้นการมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น
โรงเรียนบ้านโพจึงพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการได้แก่ การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมเชิงรุก เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยรูปแบบ APDEIR Model เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาสุขภาพ สี่ มิติของผู้เรียนได้แก่ สุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพสังคม และสุขภาพปัญญา เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุขต่อไป
การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมเชิงรุก เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยรูปแบบ APDEIR ไฟว์ เอ Model มีกระบวนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง A Analysis ร่วมคิด วิเคราะห์ วิเคราะห์ภารกิจ หรือพันธกิจของสถานศึกษา
สอง P Plan ร่วมวางแผนกำหนดวิสัยทัศน์ร่วมกัน วางแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่เป็นรูปธรรม โดยให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน อนุคณะกรรมการสถานศึกษา สาม ดี ดู ร่วมปฏิบัตินำแผนงานหรือโครงการ สู่การปฏิบัติแบบมีส่วนร่วม ของคณะครูบุคลากรทางการศึกษา และภาคีเครือข่ายความร่วมมือ ในการแก้ไขปัญหา
โรงเรียนบ้านโพดำเนินโครงการพัฒนาสุขภาพกายและสุขภาพจิตผู้เรียน หนึ่ง กิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โดยความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองหัวคู ในการดูแลสุขภาพทางกาย ฟัน หู และสายตาแก่ผู้เรียน สอง พัฒนาผู้เรียนด้านดนตรีกีฬา โรงเรียนจัดกิจกรรมชมรมกีฬาและดนตรีแก่ผู้เรียน ในตารางเรียนทุกวันศุกร์ อีกทั้งขอความร่วมมือจากอสมมาเป็นแกนนำในการเต้นแอโรบิก และจัดอบรมตามโครงการกายบริหาร เบิกบานใจแก่ผู้เรียน
ผลสำเร็จของการดำเนินการแก้ไขปัญหาสุขภาพกาย
หนึ่ง โรงเรียนบ้านโพได้รับโล่รางวัล โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข
สอง ผลลัพธ์ด้านภาวะโภชนาการของนักเรียน ผลลัพธ์ด้านการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนพบว่า ค่าเฉลี่ยหลังการเข้าร่วมโครงการสูงกว่าก่อนเข้าร่วมโครงการทุกรายการ
กระบวนการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต โรงเรียนบ้านโพดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตผู้เรียน ตามโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม หนึ่ง กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ สอง กิจกรรมโรงเรียนสุจริต สาม กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม
จัดให้มีการสวดมนต์ไหว้พระทุกวันพฤหัสบดี เป็นประจำทุกสัปดาห์ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จัดกิจกรรมแนะแนว ลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมเพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์ โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียนและจิตอาสา
ผลสำเร็จของการดำเนินการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต
หนึ่ง ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการพัฒนาด้านจิตใจทุกคน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สอง ผู้เรียนมีอัตลักษณ์ตามที่สถานศึกษากำหนด คือมีจิตอาสา
กระบวนการแก้ไขปัญหาสุขภาพสังคม
โรงเรียนบ้านโพดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพสังคมของผู้เรียน ให้สามารถทำงานและอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามโครงการพัฒนาทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้
หนึ่ง กิจกรรมการทำปุ๋ยหมัก สอง กิจกรรมบริหารจัดการขยะและตาวิเศษ สาม กิจกรรมสวนสมุนไพร สี่ กิจกรรมปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ ห้า กิจกรรมทำขนมซอฟต์พาวเวอร์ หก การทำอาหารข้าวหวานเชิงธุรกิจ
เจ็ด การทำน้ำพริก
ผลที่เกิดกับผู้เรียนและครู
ชนะเลิศการแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจ ระดับชั้นป สี่ ถึง หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขัน น้ำพริก ผักสด เครื่องเคียง ระดับชั้นป สี่ ถึง หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ผลที่เกิดกับสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านโพได้รับรางวัลชนะเลิศ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โน้มนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติของสถานศึกษา ด้านที่ สาม หนึ่ง นักเรียน หนึ่ง อาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
กระบวนการแก้ปัญหาสุขภาพปัญญา โรงเรียนบ้านโพ ยึดหลักการมีส่วนร่วมเชิงรุก และการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอน ด้วยกระบวนการ ห้า เอ ดังนี้
หนึ่ง A Analysis and Plan วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล
สอง A Attitude and Objective ครูกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ และแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้แก่ผู้เรียนก่อนนำเข้าสู่บทเรียน
สาม A Action ครูจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก หรือ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ฝึกกิจกรรมด้วยตนเอง จัดทำสื่อจากปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
สี่ เอ เอ อาร์ After Action Review วัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย ได้แก่ การสังเกตพฤติกรรม การประเมินชิ้นงาน แฟ้มสะสมผลงาน การตอบคำถาม เป็นต้น และนำผลการวัดประเมินผลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี
ห้า A Act นำผลจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือ พี แอล ซี มาแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาผู้เรียน
ผลความสำเร็จการดำเนินการด้านการแก้ไขปัญหาสุขภาพปัญญา
การประเมินความสามารถด้านการอ่าน หรือ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่สพท และระดับประเทศ สอง ปีซ้อน
การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่า สพท และระดับประเทศ สอง ปีซ้อน
ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่า สพท และระดับประเทศไม่ต่ำกว่า หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้
E Evaluation ร่วมประเมินผลสถานศึกษา ดำเนินการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง เพื่อติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู และให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมประเมินผลแผนงาน กิจกรรม โครงการ
I Improve and Development ร่วมปรับปรุงและพัฒนา
นำผลจากการนิเทศภายใน ผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อปรับปรุงและพัฒนางานต่อไป
R Reinforcing ร่วมเสริมสร้างกำลังใจ โดยจัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House เพื่อชื่นชมยินดีในการดำเนินงานตามแผนงาน หรือโครงการจนบรรลุเป้าหมายที่วางไว้
โรงเรียนบ้านโพมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรง และสุขภาพจิตใจที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถทำงานและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข
ขอบพระคุณค่ะ